ไปครับ เพชรอาจจะมีไม่ได้เยอะ อุ้ยสองตัวละครครับผม กราบสวีดาสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Tokyo Ghoul Awakening นะครับผมกันในเซิร์ฟ Global นะฮะซึ่งผมได้เห็นมาคร่าวๆแล้วแหละนะครับผมว่ามันจะมีตัวละครใหม่มานะครับผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าคือตัวละครอะไร และวันนี้มันก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นตัวละครธาตุแสงที่มาใหม่นะก็จะเปิดให้เราเล่นนะครับผมตั้งแต่ในวันที่ สิบเอ็ด นั่นเองนะจ๊ะเป็น Carnival มาใหม่นะครับผมซึ่งพอผมกดเข้าไปปั๊บผมตกใจเลยทุกคนมันคือใครวะ <laughs> คือถ้าไม่มีชื่อบอกนี่ผมไม่รู้จริงๆนะครับผมว่าคืออูตะนะครับผมซึ่งถ้าใครจำที่แบบว่ามันเคยแบบออกในซีนหนังตอนไหนเนี่ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกหน่อยละกันผมจะไปย้อนดูนะผมอาจจะพลาดไปก็ได้เออผมอาจจะไม่เห็นในจุดๆนั้นนะครับผมเออก็ช่วยคอมเมนต์ตอนหน่อยละกันผมอาจจะไม่คุ้นแล้วก็จำหน้ามันไม่ได้ว่ามันเป็นใครนะครับผมคือถ้าไม่มีชื่อบอกนะผมจำไม่ได้จริงๆนะเนี่ยซึ่งอูตะนะครับผมก็จะมาเป็นสาย ดี พี เอส เลยนะเป็นสาย damage เลยนะครับผมรวมถึงธาตุของเขาเนี่ยก็อยู่ในธาตุแสงนะครับและ tag ของเขาก็อยู่ใน tag ที่ไม่มีสังกัดนะครับผมเหมือนเดิมครับผมมาตลอดก็คือไม่มีสังกัดตลอดนะซึ่ง skill ของเขานะครับผมในเรื่องของ Active นะก็จะเป็นในการที่สร้างความเสียหาย ห้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้แก่ศัตรูนะครับผมรวมถึงในการโจมตีก็จะมี buff ด้วยนะครับเป็นการที่มอบ เอช พี สูงสุดนะครับผมให้กับตัวเองหนึ่ง turn ซึ่งไอเลือดที่เพิ่มมานะผมจะเอามาจากพลังโจมตีที่ทำไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นนะโดยค่าสูงสุดนะครับผมจะไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดพื้นฐานนะครับผมจำกัดที่หนึ่ง stack นะเท่ากับว่าไม่สามารถซ้อนทับได้มากกว่าหนึ่ง stack นะครับผมนอกจากนี้นะฮะยังสร้างความเสียหายเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตัวเองด้วยให้กับเป้าหมายนะครับผมโดยความเสียหายนี้จำกัดอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ซึ่งเป็นตัวละครที่เหมือนจะทำ damage ตาม เอช พี สูงสุดแล้วก็ skill ต่างๆก็เหมือนจะเป็นการที่เพิ่ม max เอช พี สูงสุดให้กับตัวเองด้วยนั่นเองนะครับผมอืมอันนี้คือคร่าวๆของเขาละกันนะครับซึ่งเดี๋ยว passive skill เดี๋ยวผมมาอ่านให้อีกรอบหนึ่งละกันนะครับผมแต่เดี๋ยวเราพาสุ่มกาชาด้วยละกันนะซึ่ง rate drop ก็เหมือนเดิมนะครับผมออกยากเหมือนเดิม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะเวลาในการทำกิจกรรมก็อยู่ทั้งหมด ยี่สิบแปด วันเลยนั่นเองนะครับผมแบบจุกๆรวมถึงกิจกรรมต่างๆก็น่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเหมือนมี pass มา pass น่าจะเหมือนเดิมอยู่แล้ว pass มันก็มีปกตินะครับแล้วก็การอัปเกรดเลเวลนะครับ Carnival Arena นะครับการโจมตี Arena Carnival นะฮะแล้วก็การไต่ด่าน Carnival โอเคแล้วก็จะมีในเรื่องของร้านค้าด้วยร้านค้าก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะซึ่งเหรียญแต้มมันดองได้อยู่แล้วนี่คือผมเขาทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละนะครับผมแล้วก็จะเป็น quest เหมือนเดิมครับผมโอเคน่าจะไม่มีอะไรแตกต่างไปกว่าเดิมแล้วแหละนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากันเลยดีกว่านะครับผมมาดูซิว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่ได้มี passion ในการเป็นการที่แบบดองรอตัวละครอวยแล้วนะถ้าพูดตามตรงนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมก็ได้ทีมแล้วแหละนะครับผมเหลือแค่หาไอหินพวกนี้มาอัปเกรดนะครับผมก็เลยเออเจอตัวไหนผมก็จะสุ่มไปเลยละกันนะครับอย่างที่บอกไปครับผมถ้าอยากเห็นการรีวิวตัวละครนี้นะครับผมรอติดตามได้เลยละกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาจัดทำให้แน่นอนละกันนะครับไปครับเพชรอาจจะมีไม่ได้เยอะ อุ้ยสองตัวละครครับผม โอเค ขอบคุณมากเลยนะครับ เพื่อนๆเหมือนเขารู้ไง เกมเขารู้ไงว่าเพชรเราน้อยนะครับ เขาเลยแบบยัดยัดมาให้เราหน่อย โอเค อุตะมาพอดีครับผม เรากดไปเลยครับ สามตัวละคร โอ้โห ขอบคุณเกมมาก คืออุตะถ้าไม่ออกมานี่ผมน้อยใจอยู่นะ โอเค เสียงผู้หญิงมาหนึ่งแล้วครับผม ซัมเดย์นะครับผม ซัมเดย์มา อุ้ย เสียงมันมันคุ้นมากเลยทุกคน เพราะว่ามันมีอยู่แล้วแน่เลย อุ้ย โอเค ไม่มีครับผม ขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณเกมมากๆเลย อูตะออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม คือเสียงภาคมันเสียงเดิมแหละนะครับผม มันเลยแบบ เอ้ย เสียงเดิมอะไรทำนองนั้น โอเคทุกคน ไม่แย่นะ ไม่แย่แล้วก็ได้หินนี้มาด้วยครับผม หินสากล โอเค ได้มาง่ายจังเลย รู้สึกแบบตกใจมากเลยนะ โอ้โห ได้มาแล้วครับผม สำหรับอูตะ โอเค อย่างน้อยเราก็สามารถทำให้รีวิวได้แล้วครับผม โอ้โห ดีใจว่ะ คิดว่าตัวเองจะเกลือซะแล้วโอ้โห แต่ดวงยังดีอยู่ครับผม เพชรก็ขออนุญาตดองหน่อยละกันนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ตัวละครมันเริ่มมาถี่แล้ว <laughs> เราขออนุญาตดองเพชรหน่อยละกัน นี่ครับผมมาแล้วผม นี่อย่างเท่อะครับ โอ้โห แต่อย่างที่บอกไปทุกคน ตัวละครที่ผมไม่ได้คาดหวังอะไรแบบเนี้ย เหมือนปะ มันมักจะได้ตลอดเลยนะฮะ เออ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเว้ย เห็นปะ ผมเคยบอกเพื่อนๆแล้วเว้ย ตัวละครที่ผมคาดหวังอะผมมักไม่เคยได้ แต่ละครที่ผมไม่ได้หวังอะ โอ้โห มาตลอด มาไม่หยุดไม่หย่อน โอเค ผมเราอัพไปเลยละกันนะครับเราใส่รูนไปเลย ซึ่งมันก็จะมีกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับผม เหมือนกับตัวละครใหม่ๆที่มานะครับ คือถ้าเราทำค่าพลังมันถึงนะครับ ก็ได้ของตามนี้เลยจ้ะ โอเค เดี๋ยวผมขอไปอัปเกรดสักครู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูในเรื่องของ gameplay หน่อย โอเคครับผมมา เดี๋ยวเรามาดูในการที่เล่นใน gameplay กันหน่อยละกันนะฮะ โอ้โห แล้วพอจะรีวิวตัวละครทีไรนะฮะ การ์ดแม่งไม่เคยขึ้นมือเลย โอเค ไม่เป็นไรครับผม อย่างน้อยก็มีใบหนึ่ง <laughs> รู้สึกดีใจจริงๆเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเราขออนุญาตจับการ์ดสักครู่ ไป พยายามหาการ์ด โอ้โห มันยังไม่ขึ้นมือจริงนะเนี่ยทุกคน เศร้าจังวะ โอเค โจมตีไปก่อนครับผม กระโดดต่อยบึ้มไปหนึ่งที อันนี้คือ ห้าหมื่นสองพัน นะครับผม แล้วก็จะมีเหมือนเด้งเลือดเล็กๆน้อยๆด้วยนะ เห็นปะ เมื่อกี้นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะพยายามหาการ์ดที่แบบมันเป็นสองดาวและสามดาวแล้วกัน เพื่อจะได้เห็นการ์ดนะครับผมว่าสองดาวและสามดาวเนี่ย Animation และ cutscene มันเป็นประมาณไหนแล้วกันเนาะ โอเคผมอย่างน้อยการ์ดได้สองดาวแล้ว เราผสมไปเลย <laughs> อย่างน้อยการ์ดได้สองดาวแล้วนะครับผม โชว์ไปเลยครับผม เป็นยังไง นี่ครับผมค่ะโอ้เหมือนเดิมเลยนะครับผมเป็นการ act นะครับผมแต่นี่มันเหมือนเดิมเอ้ยกระโดดท่า skill เหมือนเดิมเลยว่ะกระโดดไปต่อยเขาเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะเพื่อน แล้วยังไงผมเป้าหมายโจมตีใส่เรามานะครับผมแล้วก็ยังไงต่อปึ๊บมี skill target ขึ้นด้วยครับผมเฮ้ย เอาดีๆ เหมือนจะเป็นการแทรก turn ไปโจมตีนะครับผมเป้าหมายโจมตีใส่เรามาครับผมแล้วเราแทรก turn หรือเปล่าเฮ้ยแทรกอีกแล้วอุ้ยอันนี้ดี อันนี้ถือว่าจวดนะครับอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะอันนี้ถือว่ามีการแทรก turn ไปโจมตีเป้าหมายได้ แล้วเป้าหมายโจมตีมานะครับผมแทรก turn อีกหรือเปล่าครับ เฮ้ยมันแทรก turn ทุก turn เลยปะ ไอ้นี่ถือว่าดีเลยนะถ้ามันแทรก turn ทุก turn เนี่ยเพราะ damage ผมรู้สึกว่ามันโอเคเลยครับผม damage มันแรงมากนี่ขนาดเลเวลผมแค่ร้อยสี่สิบนะ เออดูดิแทรก turn อีกอะครับผม คือเหมือนทุกๆ turn ที่เป้าหมายโจมตีใส่เรานะครับผมเราจะสามารถแทรก turn ไปโจมตีเป้าหมายได้ อารมณ์คล้ายๆกับอายาโตะแสงแหละแต่อายาโตะแสงเนี่ยจะเป็นต้องให้ทีมของเราออกไปโจมตีถึงเราจะออกไปโจมตีด้วยแต่ตัวละครอูตะแสงเนี่ยต้องให้เป้าหมายมาโจมตีใส่เรานะครับผมถึงเราจะออกไปแทรก turn ไปโจมตีเป้าหมายซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ น่าสนใจนะถ้าผมรู้สึกว่าถ้าเรามีทรัพยากรที่สามารถปั้นมันได้มากกว่านี้และทุ่มเพชรได้มากกว่านี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะโหดเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราเล่นคลิปไปเลยครับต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 บแต่ขออีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับผมเห็นปะพอเราเป้าหมายโจมตีใส่เราปั๊บเราแทรก turn เห็นปะ อันนี้ผมรู้สึกว่าโอเคเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวผมน่าจะสุ่มอีกว่ะผมอยากได้อีกเดี๋ยวผมสุ่มอีกแน่นอน โจมตีแทรก turn ครับผมเฮ้ยอันนี้คือผมชอบ <laughs> ตอนแรกผมเฉยๆนะตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมชอบแล้วผมเป็นอย่างที่บอกไปทุกคนเพื่อนๆน่าจะรู้แหละถ้าติดตามผมมานะผมชอบตัวละครที่แบบไม่ต้องใช้ Active Skill ก็สามารถโจมตีเป้าหมายได้อะเออมันเป็นตัวละครที่โอเคเลยว่ะเดี๋ยวผมน่าจะสุ่มอีกครับผมมาขออีกเลยละกันผมรู้อยู่แล้วนะถ้าอย่างต่ำถ้าแบบจะเอาแบบใช้งานได้จริงๆอ่ะมันต้องสามดาวเว้ยซึ่งส่วนตัวตอนนี้ผมเพิ่งได้มาตัวเดียวขาดตั้งสามตัวนะผมไม่คิดว่ามันจะได้ขนาดนั้นหรอกแต่ผมคิดว่าอยากได้สักหนึ่งตัวเพื่อมาปลดล็อกละกันนะฮะเพราะว่าหนึ่งดาวนี่ก็มีผลนะเอาตรง ไปครับผมข้ามไปเลยครับถ้าไม่ได้นะฮะ เราข้ามไปเลยครับโอเคยังมีหนึ่งลุงครับผมยังมีโอกาสได้ลุ้นอูตะนะฮะคือเพชรเราน้อยมากอะช่วงนี้นะครับผม คือช่วงฟาร์มมันเริ่มน้อยแล้วแหละ <laughs> โอเคผมยังมีหนึ่งลุงครับก็ภาวนานะฮะออกอูตะเลยได้หรือเปล่า มาฮึบ โอเค soul power full นะครับผมข้ามไปเลยจ้าไม่ใช่จ้าโอเคเพชรก็หมดแล้วเดี๋ยวเราขอไปดูหน่อยละกันว่าจะสามารถหาเพชรได้นอกจากนี้หรือเปล่าโอเคผมไม่เป็นไรนะฮะอย่างน้อยเพชรเราก็หาไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมไปสุ่มแยกเอาละกันนะฮะซึ่งผมน่าจะรีวิวกันแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามได้เลยละกันเพราะว่าผมชอบตัวละครแบบนี้อยู่แล้วไงอย่างที่บอกไปเลยโอเคผมไม่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วก็กด subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยนะครับผมซึ่งอูตะร่างนี้นี่คือแปลกหน้าแปลกตามากจำแทบไม่ได้เลยโอเคครับผมแล้วเจอกันครับบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.